ครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับมาเปิดกาชาครับ คือผมนั่งคิดนะครับมาประมาณ 2-3 วันแล้วว่าจะเปิดกาชาดีไหม แต่พอไปนั่งพิจารณาครับกับทีมในการลง Treasure Map ของผมเองนั้น รู้สึกว่ามันโคตรเลวร้ายเลยครับ เพราะตัวใหม่ผมไม่มีเลยนะ ช่วงนี้6ดาวใหม่ๆเนี่ยไม่มีเลย เลยทำให้โอเค วันนี้เปิดกาชากันสักหน่อยดีกว่าเนาะ คือผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ทำตามกัน คือจะเปิดได้แหละ มันเปิดได้นะครับ เปิดสักทีสองทีได้อยู่ แต่ไม่แนะนำให้เปย์กันเยอะนะครับ ถ้าหากต้องการจะเปย์เยอะๆจริงๆ รอกาชากลางเดือน รอกาชาปีใหม่ดีกว่านะครับ กาชาของ Treasure Map เนี่ยเปิดเพื่อหาตัวละครเอาไปลงอีเวนต์ของ Treasure Map เนาะ คือมันเหมือนกับว่ามัน บังคับเปิดอะ <laughs> คือถ้าหากไม่เปิดนะ ตัวใหม่ไม่มีเล่นน่ะทำให้การเล่นค่อนข้างจะยากเนาะ แล้วมันก็เอายามาโตะหนูยามาโตะออกจากตัวคูณไปเลย ทำให้6ดาวที่มันคูณคะแนนจริงๆอะนะ ผมไม่มีเลยครับ คือมันโคตรจะนรกแตกมากๆกับครั้งเนี้ย วันนี้เลย มาเปิดกาชาดีกว่า ก็มีตู้3ตู้2ตู้1เนาะ ซึ่งวันนี้ครับผมจะเปิดกาชาของ Treasure Map ตู้ที่3นะครับ เพราะตู้3นั้นมันก็จะมีควีนและก็จะมีเลจูเนาะชุดว่ายน้ำนะครับ อยากได้เลจูนะครับ ขอดูข้อมูลก่อนซิผมก็ลืมฮะ ตู้3มีอะไรบ้างนะ ตู้3มีเลจูมีควีนเนาะที่ผมยังไม่มีนะครับ โอเคเลจูควีน นอกนั้นขอไม่อ่านนะครับ <laughs> มาเลจูควีนนะครับ แล้วก็3ตัวหน้าตู้ใหม่นะครับ ก็คือเป็นฮินาจัง แล้วก็ทาชิงิ แล้วก็คุณมากิโนะนะครับ ก็3ตัวนี้นั้นคือตัวละครครับที่เอาไปคูณคะแนนของอีเวนต์ Treasure Map นะครับ มานานๆทีจะเปิดกาชาของ Treasure Map เนาะ เลจู3สาวหน้าตู้ ฮินาจัง มากิโนะจาทาชิงิจังจง มา ขอให้เล่น Treasure Map ได้ง่ายยิ่งขึ้นเถอะนะ มาเถอะนะ นานๆที่จะเปิดกาชาของ Treasure Map นะ มา ควันควันน่ะ ขอควันควันน่ะ ควันควันน่ะ มา แดงมาหนึ่งนะมาหนึ่งนะมาหนึ่งนะ เนี่ย กาชาของ Treasure Map ครับ มันคือกาชา rate ปกตินะครับ ใบแดงอาจจะออกค่อนข้างจะยากหน่อยนะ ขอเลจูชุดว่ายน้ำได้ไหม ไม่เอาชุดฮาโลวีนเนี่ย อัพพู โบอาฮาโลวีน2ตัวและอันนี้ก็คือโบอาของวันฮาโลวีนนะครับ คุซัน บอนนี่ ควันควันขอควันควันมาควันมา ควันมาควัน โอ้ ควันไม่มาครับแต่ฮินาจังมาแล้วนี่คือตัวละครครับที่คูณคะแนนของ Treasure Map ครับเยอะที่สุดนะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็นควันควันนะเพราะตัวละครพวกนี้จริงๆมันเป็น LRR ของ Treasure Map นะ ซึ่ง LRR เนี่ยส่วนมากมันจะมีควันเนาะแต่ครั้งนี้ควันไม่ออกแฮะ อ๋อแต่ก็ได้แล้วอะ <laughs> ได้แล้วไว้เปิดแบบไม่หวังเลยนะได้เฉยเลยเว้ย แล้วก็10ครับ ขอเป็น มากิโนะหรือไม่ก็จ่าชาชิงิจัง มาควันมาควันควัน โอเคก็ดีนะได้ ฮินาจังมาแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเปิด2ครั้งนะ มันต้องเปิดมันต้องเปิดคือถ้าไม่เปิดเนี่ยเล่น Treasure Map ยากแน่ๆ <laughs> มา ฮินาจังมาแล้วครับต่อไปขอเลจูได้ไหมอยากได้เลจูอ่ะนะ6ดาวใหม่ช่วงนี้6ดาวใหม่ผมไม่มีนะ ตั้งแต่ใครนะ King Queen คิงควีนไม่มี แล้วก็ หนวดขาวแอนแชงไอ้หนวดขาวเวสแชงก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เนี่ยเลจูวิพิจางชุดแม่น้ำก็ไม่มีนี่อีก คิสรุผมเปิดไปทีหนึ่งก็ไม่ออก <laughs> คิสรุก็ไม่มีครับแล้วก็หมวกฟางกลุ่มครับอ้าวกระช่างไว้นะหมวกฟางกลุ่มผมก็ไม่มีคือที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือตัวละครครับที่เอาไปคูณคะแนนของอีเวนต์ Treasure Map ทั้งนั้นนะครับทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีทั้งตัวนะครับครั้งนี้มาครั้งที่2นะ เลจู เลจู เลจูชุดว่ายน้ำ เลจู ไปหนึ่ง ตั้งสมาธิก่อน แดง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 สุโกสุโกแดงแดงไปดึงนะไปนะไปดึงไปดึงไปดึงโอเค โอ้การกาชาเลยธรรมดาเนาะ ใบแดงมาลุ้นยาก งั้นก็จ่าทาชิงิจังแล้วก็คุณมากิโนะมา โอ้โหโบอา มาบ่อยไปแล้ว ฮินาจังควันมาควันมา ตัวละครของ Treasure Map ตูซี่ควันมาควันมาสาวๆมาคิลเลอร์ มาควันควัน ชูกะ มา จาทาชิงิคุณมากิโนะมา น้องต่ายควัน 10ไปนะ มาตัวใหม่ โอ้ย11 <laughs> ไปถึงรู้สึก เสียงตายแล้วเว้ย นะ ตัวใหม่นะตัวนะตัวหนึ่งนะ11นะ มา โอ้ นามิจังครับในซีรีส์ของหมวกฟาง56เนาะ โอเคอันนี้ผมยังไม่มีนะครับถึงมันจะไม่ใช่ตัวละครที่คูณคะแนนก็เหอะ แต่อันนี้คือแจมนะครับอันนี้คือแจมเลยโอเค โอ้โอเคโอเคโอเคถึงจะไม่คูณคะแนนแต่ก็ไม่ซ้ำก็ถือว่าโอเคนะครับ เปิด2ครั้งพอเนาะ2ครั้งครับได้ตัวใหม่2ตัว อ่ะหลายคนอาจจะคิดว่ามันคุ้มไหมเนี่ย ผมคิดว่าคุ้มนะครับเพราะผมได้ฮีนะจังมาแล้วนะก็มันคือตัวละครที่คูณคะแนนเยอะที่สุดเนาะ อย่างน้อยๆ Treasure Map ของรอบนี้ผมก็จะสบายขึ้นมานิดนึง <laughs> นิดนึงเนาะถึง6ดาวจะไม่มีเลยสักตัวเนี่ยแต่มันก็สบายขึ้นมานิดนึงแค่นิดเดียวเลยนะ โอเคครับก็ต่อไปการเปิดกาชาก็คงจะเป็นการเปิดกาชาของช่วงสิ้นปีเนาะ ขอ spoil ก่อนล่วงหน้านะครับว่าเดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยคาดว่าคาตาคูริร่างใหม่ครับซึ่งเป็น super card แล้วก็ โดฟาวมิงโก้ครับร่างใหม่ครับซึ่งเป็น super card เหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ใช่ super type นะมันคือ card นะครับพวกสายกล้ามสายหน้ากากอะไรเงี้ยมันคือ type ใหม่นะครับ ก็จะมานะแล้วก็คาดว่าตัวละครของวันฮาโลวีนก็จะมาด้วย โบอา6ดาว super type วันฮาโลวีน แล้วก็มีเพโลน่า6ดาวของ super type ของวันฮาโลวีนก็จะมานะครับแล้วก็จะมีรุจิด้วยคือสิ้นปีนะครับสิ้นปีนี้นะตัวละครของใหม่ๆเนี่ย6ดาวเนี่ยนะ มันจะมาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับและเดี๋ยววันที่15นี่ครับจะมีข่าวสารของคลิปของทางเกมนะครับออกมานะครับ จะเป็นการบอกข่าวสารของตัวละครแบบเป็นทางการจริงๆออกมานะครับซึ่งก็คาดว่าเนี่ยแหละตัวละครที่ผมพูดถึงนะครับก็จะมานะ แล้วก็สิ้นปีนี้สงครามครับสงครามระหว่างเซิร์ฟ global กับเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็จะมานะครับก็ช่วงนี้อีเวนต์ตัวละครใหม่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ยังไงก็จัดสรรเพชรเอาไว้กันดีๆเนาะเดี๋ยวกาชาใหญ่จะมานะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมฮะสวัสดีครับ